ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 6 มกราคม 2569 ครับที่ต้องบอกเลยว่าตึงเครียดสูงสุดเพราะมีรายงานออกมาครับเขมรเปิดฉากยิงลอบกัดทหารไทยเราบริเวณพื้นที่ช่องบกกับเนิน 469 ส่งผลให้เราเนี่ยบาดเจ็บไป 1 คนทันทีโอ้โหงานนี้ยอมไม่ได้นะครับก็สถานการณ์เนี่ยบริเวณแนวเขตชายแดนครับยังระอุอย่างต่อเนื่องนะแล้วไทยเราก็มีการเปิดเผยออกมาครับว่าสามารถยึดคืนพื้นที่จากเขมรมาได้เนี่ย 13,000 ไร่กันเลยทีเดียวแตกไม่แตกไม่รู้ตอนนี้เราก็มีการเลื่อนประชุม JBC ออกไปแบบไม่มีกำหนดโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเปิดกันแต่เช้าตรู่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขมรจะกล้าเปิดเราถึงขนาดนี้นะครับกับเวลา 7:25 น.ครับหน้าแนวรบช่องบกเนี่ยมีการได้ยินเสียงระเบิด1นัดจากฝั่งเขมรเองโจมตีมายังฝั่งไทยเราครับกับเนิน 469 อาวุธที่เขมรใช้โจมตีเรามาเนี่ยก็เป็นปืนคอนะครับย้ำอีกครั้งว่าปืนคอนะคือการยิงมาด้วยปืนคอแบบนี้เนี่ยมันเป็นการประสงค์ที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่ปืนเล็กแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นปืนระดับที่จะทำลายฐานที่มั่นของเรากันเลยทีเดียวซึ่งก็ส่งผลให้กำลังพลของฝั่งไทยเราบาดเจ็บ1นายก็เป็นจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยนะครับได้รับบาดเจ็บจากการโดนสะเก็ดระเบิดเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเขมรมันกล้านะครับมันกล้าโดยจุดที่เราโดนครับก็เป็นฐานภูมะละกอนะครับในพื้นที่บริเวณช่องบกนั่นเองเท่าที่ผมทราบมาเองก็น่าจะบาดเจ็บบริเวณตรงแขนนะครับโดนสะเก็ดระเบิดซึ่งเราก็ไม่ได้ทันตั้งตัวแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าตรู่แล้วประกอบกับสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นมาหรือว่าเขมรจะเปิดขึ้นมาเลยเนื่องจากเขมรก็ถือว่าย่อยยับไปพอสมควรกับฐานอื่นครับแต่ในพื้นที่ช่องบกเนี่ยเนิน745ครับฐานใหญ่ของพวกเขามันยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเขมรก็ยังยึดครองเอาไว้ได้อยู่แล้วประกอบกับฐานที่มั่นต่างๆเนี่ยน่าจะแข็งแรงที่สุดกับบรรดาแนวชายแดนของภาคที่2ของไทยเราที่เขมรน่าจะต่อกรกับไทยเราได้ก็ไม่แปลกที่จะมีการเปิดเกมออกมาแล้วสถานการณ์ตอนนี้เราก็ยังคงเฝ้าระวังสูงสุดอยู่ยังไม่มีรายงานว่าเราตอบโต้ไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ากำลังพลของไทยเราเนี่ยปลอดภัยดีกับบริเวณพื้นที่ช่องบกซึ่งก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับรอรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่2เองโดยก็อย่างที่ผมบอกแหละไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขมรจะกล้าเปิดย้ำอีกครั้งนะครับว่าในพื้นที่ช่องบกเนี่ยเขมรน่าจะมีฐานที่มั่นและก็กำลังพลแข็งแกร่งที่สุดแล้วเนื่องจากเขาเนี่ยอยู่ในจุดพื้นที่สูงข่มมากกว่าก็คงต้องรอตามอัปเดตกันต่อนะครับกับสถานการณ์บริเวณพื้นที่ช่องบกนั่นเองซึ่งผมเองก็คาดการณ์ว่าฮุนเซนอาจจะมีการปลุกระดมใหม่ก็ได้เพราะสถานการณ์ของเขมรตอนนี้ไม่สู้ดีนะครับเนื่องจากชาวเขมรเองก็รู้แหละว่าเสียพื้นที่ให้กับเราเยอะมากจนต้องมีการ ร้องเวทีนานาชาติแล้วนานาชาติก็ไม่สนใจแผนฮุนเซนเนี่ยมันร้ายมากกับการปลุกชาตินิยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในขณะที่อีกเรื่องนึงครับที่อยากจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันจากการรบทั้ง2รอบที่ผ่านมาเนี่ยความเคลื่อนไหวในพื้นที่อื่นของเขมรนะครับก็มีกองกำลังขนาดเล็กนะประมาณ 10-30 คนเท่านั้นที่ประจำการอยู่บริเวณแนวชายแดนและก็มีความเคลื่อนไหวจากบริเวณปราสาทพระวิหารนะครับที่ทหารกัมพูชาเนี่ยมีการขนอาวุธออกจากตัวปราสาทเพื่อที่จะเอาสื่อและก็คณะ AOT เนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบปราสาทเขาพระวิหารนั่นเองก็เลยต้องขนอาวุธออกไปก่อนนะครับซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการสร้างภาพแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องดีครับคือการรบ2รอบที่ผ่านมานั้นเนี่ยฝ่ายไทยเราสามารถควบคุมและก็ยึดคืนพื้นที่เอาไว้ได้เพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับที่สามารถควบคุมเพิ่มได้เนี่ยประมาณ 12,000 ไร่โอ้โหถือว่าค่อนข้างเยอะนะกับการคุมพื้นที่แบบนี้แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภูเขาทั้งลูกเลยที่เราสามารถควบคุมได้ส่วนในโซนของกองทัพภาคที่1ครับก็สามารถควบคุมเพิ่มได้เนี่ยประมาณ 1,000 ไร่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ทำกินครับไม่ว่าจะเป็นสวนไร่นาที่เราสามารถทำประโยชน์ต่อยอดเอาเองได้เหมือนกันส่วนในพื้นที่ของกองทัพเรือเนี่ยเราก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้ประมาณ650 ไร่ทั้งในพื้นที่หนองรีครับธรรมดาดังนั้นถ้าเกิดรวมพื้นที่มาทั้งหมดเนี่ยไทยของเราก็ยึดคืนจากเขมรมาได้ที่เป็นแผ่นดินไทยของเรานะ 13,000 ไร่ด้วยกันซึ่งก็เป็นตัวเลขประมาณการจากทางทหารนั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลจากคุณวัฒนานานุ่วมนะครับที่เป็นผู้สื่อข่าวสายอาวุโสของทหารนั่นเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างเนี่ยที่ล่าสุดเราตรวจการตรวจสอบแล้วก็เข้ายึดพื้นที่นั้นก็มีการตรวจค้นฐานที่มั่นฐานเขมรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าพบคลังแสงแบบเยอะแยะมากมายเลยครับซุกคาสิโนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงจรวด RPG เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าจรวดต่อสู้รถถังปรสเนี่ยรวมถึงมีกระสุนอีกเป็นหมื่นนัดครับที่เตรียมจะถล่มทหารไทยเราซึ่งก็เป็นทหารช่างนาวิกโยธินนะครับที่เข้าปฏิบัติการครับหลังจากที่เราสามารถควบคุมพื้นที่สำคัญเอาไว้ได้ที่ได้เปรียบทางยุทธภูมินะครับทั้งคาสิโนธรรมดาและก็พื้นที่ใกล้เคียงบ้านหนองรีซึ่งก็เป็นฐานที่มั่นของเขมรเก่าที่เราสามารถยึดและก็ไล่ตกเขาลงไปได้กลายเป็นว่าโอ้โหตรวจพบเยอะมากทั้งเครื่องยิงต่อสู้รถถังครับขนาด 80 มิลลิเมตรเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตรเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง RPG และก็ RPG-7 ลูกปืนไร้แรงสะท้อนขนาด 75 มิลลิเมตรครับรวมถึงจรวดต่อสู้รถถังแบบ B40 นอกจากนี้เนี่ยยังพบกระสุนอีกหลายหมื่นนัดรวมไปถึงลูกระเบิดขว้างหลายชนิดอีกด้วยนะครับและก็ยังมีปืนต่อสู้อากาศยานอีกขนาด 12.7 มิลลิเมตรทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่เป็นจำนวนมากซึ่งทางกรมสรรพาวุธเนี่ยก็จะนำอาวุธบางส่วนครับไปเก็บรักษาเพื่อที่จะเป็นการศึกษาบ้างและก็ตรวจสอบเข้าคลังขณะที่อาวุธอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปดำเนินการทำลายตามขั้นตอนต่อไปอันนี้ในส่วนของกองทัพเรือนะครับที่เราตรวจค้นล่าสุดเนี่ยมันมาเป็นคลังแสงเลยกับเขมรนะครับถ้าเกิดเราไม่ถล่มแบบยับๆเนี่ยคงไม่ยอมกันง่ายๆนะครับเขมรก็พร้อมที่จะต่อกรและก็ยืดสงครามไปได้แบบยาวๆเลยอย่างน้อยๆเนี่ยกระสุนหมื่นนัดก็น่าจะมีกันแหละอย่างต่ำๆก็5วันได้ที่จะปะทะกับไทยเรา แต่สุดท้ายฐานแตกเสียก่อนนะครับปะทะกับเราไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกองทัพภาคที่ 1 กันบ้างนะครับก็มีความเคลื่อนไหวอัปเดตออกมาเช่นเดียวกันกับกรณีรายงานล่าสุดครับที่ได้รายงานออกมาอย่างเป็นทางการว่าฝั่งไทยเราครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการจัดระเบียบ3พื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับบ้านหนองจานหนองยาแก้วซึ่งก็มีทั้งการสร้างพื้นที่ให้ปลอดภัยครับกู้วัตถุระเบิดหรือแม้แต่การรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่เขมรเนี่ยมีการลุกล้ำมายังอธิปไตยของฝั่งไทยเราโดยชุดทหารช่างนะครับก็ดำเนินการปรับพื้นที่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นการวางตู้คอนเทนเนอร์ริมชายแดนในพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเนี่ย 100% ครับแต่ในส่วนของบ้านคลองแผงเนี่ยอยู่ระหว่างเตรียมลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะเข้ามาวางริมตามแนวชายแดนส่วนการทำที่มั่นและก็เสริมความแข็งแรงของที่มั่นเนี่ยเราก็ได้ทั้ง3พื้นที่เลยนะครับเสร็จสับเรียบร้อยถ้าเกิดมีรบอีกรอบนึงเนี่ยเราได้เปรียบเขมรแน่นอนโดยหลังจากนี้ครับส่วนราชการของไทยเราเนี่ยก็จะเข้ามาสำรวจและเร่งให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นอัปเดตออกมาของกองทัพภาคที่1เองณขณะนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เชื่อว่าในโซนกองทัพภาคที่1เขมรจะกล้าเปิดแนวรบกับไทยเรานะครับหรือแม้แต่กองทัพภาคที่2แหละหลายๆภาคส่วนเนี่ยเขมรย่อยยับเยอะจริงๆแต่ในพื้นที่ช่องบกเนี่ยมันมีจุดเดียวนะครับที่เรายังไม่สามารถยึดและก็ตีฝ่าไปได้เพราะต้องนำกำลังเนี่ยมายึดปราสาทตาควายมายึดปราสาทคณาหรือว่าอีกหลายพื้นที่ที่เป็นแนวที่ใกล้กับเขตชุมชนของไทยเราในพื้นที่ช่องบกเนี่ยส่วนใหญ่ก็บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ป่านะครับเราก็น่าจะไล่มาเป็นอันดับสุดท้ายแต่เขมรมีการเปิดเราแล้วในวันนี้สถานการณ์เนี่ยถึงแม้ว่าเขมรจะบอกว่าเฮ้ยหยุดยิงนะขอประชุมได้ไหมโดยเฉพาะการประชุม JBC ครับหรือว่าปักปันเขตแดนร่วมกันเนี่ยทีแรกเขมรอยากประชุมแบบรวดเร็วนะครับไทยเราก็ขอเลื่อนเป็น28ธันวาเลื่อนมาเป็น1มกราครับแล้วก็ขอเลื่อนไปอีกเหมือนเดิมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการกำหนดเลยกับการประชุม JBC ซึ่งเขมรรอได้ก็รอต่อไปครับรอไม่ไหวก็ต้องเปิดเกมรบมาซึ่งยังไงก็ต้องเฝ้าระวังและอัปเดตติดตามกันนะครับผมก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมรับทราบกันแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าการเปิดยิงปืนคอมารอบนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการยั่วยุไทยเรานะเหมือนกับรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขมรก็มีการเปิดเราเหมือนกันกับบริเวณช่องกันมาถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้นะครับมีการยิงทั้งปืนคอมีการยิงทั้งปืนเล็กเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่มีรายงานว่าเราตอบโต้ไปหรือเปล่าถ้าเกิดได้ผมคาดการณ์เนี่ยเราก็น่าจะมีการตอบโต้กลับไปเช่นเดียวกันแต่ว่าคงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อย
ลุยโทรศัพท์กูดีวะ ลุย
ทำได้ทำได้
เอ้า มึงคือแต่เดี๋ยวบอกหาย อยากอ่านคลิปคือกันได้นี่